สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกแล้วนะคะกับวิชาชีววิทยา 4 นะคะ วันนี้เราก็จะมาเจอกันในหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 คือระบบขับถ่ายนะคะ เราจะมารู้ว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเขาจะมีระบบหรือโครงสร้างที่ใช้ในการขับถ่ายอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของระบบขับถ่ายก่อน ระบบขับถ่ายหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า excretory system นะคะ ก็เป็นระบบที่ร่างกายของเรานั้นจะมีการกำจัดของเสียที่มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ ซึ่งสารเหล่านี้นะคะ เกิดจากกระบวนการเมตาบอลิซึมภายในของร่างกายเรานะคะ โดยร่างกายเราเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้นะคะ แล้วก็เก็บไว้ไม่ได้ เพราะถ้าเก็บไว้ก็จะเป็นอันตรายต่อเซลล์ของเรา เพราะฉะนั้นร่างกายต้องกำจัดออกนะคะ อาจจะกำจัดออกในรูปของยูเรีย แอมโมเนีย กรดยูริกนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวใดนั้นก็ขึ้นอยู่กับสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะคะ โดยโครงสร้างที่จะทำหน้าที่นะคะกำจัดสิ่งเหล่านี้ก็คือไตนะคะ เป็นโครงสร้างหลักเลยที่จะทำหน้าที่ในการขับถ่ายของเสียเหล่านี้ ทีนี้เรามาดูการขับถ่ายของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวก่อนนะคะ ว่าเขาจะมีวิธีการยังไง สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะส่วนใหญ่ก็จะอาศัยอยู่ในน้ำเพราะฉะนั้นของเสียที่อยู่ในเซลล์เนี่ยก็สามารถที่จะแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ออกมาสู่สิ่งแวดล้อมได้โดยตรงนะคะเนื่องจากว่าของเหลวภายในเซลล์นั้นก็จะมีความเข้มข้นสูงกว่าภายนอกเซลล์อยู่แล้วนะคะหรือในกรณีของพวกอะมีบานะคะอะมีบานี่นะคะหรือพารามิเซียมเขาก็จะมีโครงสร้างนะคะที่ช่วยในการขับนะคะน้ำนะที่เข้าไปในเซลล์นะคะเป็นน้ำส่วนเกินโดยใช้โครงสร้างที่เรียกว่า contractile vacuole นี่นะคะก็จะมีการบีบน้ำออกในบริเวณส่วนที่เป็น contractile vacuole มาดูการขับถ่ายของสัตว์บ้างนะคะว่าสัตว์จะมีการขับถ่ายใช้โครงสร้างอะไรบ้าง ในสัตว์นะคะของเสียที่มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบเนี่ยนะก็เกิดจากกระบวนการเมตาบอลิซึมของโปรตีนแล้วก็กรดนิวคลีอิกนะสัตว์ก็จะมีการกำจัดออกมาในรูปที่แตกต่างกันอย่างเช่นนะคะอาจจะเป็นแอมโมเนียยูเรียแล้วก็กรดยูริกนะคะโดยถ้าเป็นแอมโมเนียนะคะตัวนี้ จะละลายน้ำได้ดีแต่ว่าจะมีความเป็นพิษค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นสัตว์ที่นะคะจะมีการขับถ่ายพวกนี้ออกมาก็จะเป็นสัตว์น้ำเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็จะมีพวกปลากระดูกแข็งนะคะ และถ้าเป็นยูเรียนะคะยูเรียอันนี้นะคะเป็นสารที่ละลายน้ำได้ดีแล้วก็มีความเป็นพิษน้อยกว่าแอมโมเนียนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะพบในพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกรวมทั้งพวกปลาฉลามแล้วก็ปลากระดูกแข็งบางชนิด และถ้าเป็นกรดยูริกนะกรดยูริกเนี่ยเป็นสารที่ไม่ละลายน้ำหรือละลายได้น้อยนะคะแล้วก็มีความเป็นพิษน้อยที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นสัตว์ที่จะมีการขับของเสียในรูปของกรดยูริกก็อย่างเช่นพวกแมลงนะคะพวกหอยทากบกพวกนกแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานนะคะที่อาศัยอยู่บนบกนะคะ เรามาดูกลุ่มแรกนะคะพวกฟองน้ำและไฮด้านะคะเป็นสัตว์แต่ว่าโครงสร้างเขาก็ไม่ซับซ้อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่มีโครงสร้างในการขับถ่ายนะคะการกำจัดของเสียนั้นก็จะเป็นการแพร่ผ่านออกจากเยื่อหุ้มเซลล์โดยสารที่ขับออกมานะคะพวกนี้ก็เขาอยู่ในน้ำอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นพวกแอมโมเนีย เป็นหนอนตัวแบนนะคะอย่างเช่นพวกพยาธิใบไม้พานาเรียนะคะพวกนี้จะมีโครงสร้างที่เราเรียกว่า โปรโตเนฟฟิเดียมนะคะลักษณะของโปรโตเนฟฟิเดียมเป็นไงเขาบอกว่าเป็นท่อนะคะมีท่อรับของเหลวก็เป็นท่อปลายตันตรงนี้นะคะซึ่งภายในก็จะมีส่วนที่เป็นเซลล์ขนที่เราเรียกว่าซีเลียนะคะคอยโบกพัดนะคะมีลักษณะคล้ายกับเปลวเทียนเขาก็เรียกว่า flame cell นะคะซึ่งจะขับสารในรูปของแอมโมเนียออกทางรูขับถ่ายที่เรียกว่า excretory pore นะคะที่อยู่ที่ผนังลำตัวนะคะสารที่ขับออกมาก็คือแอมโมเนียนะคะแล้วก็แพร่ผ่านออกมาทางผิวหนัง ต่อมานะคะเป็นพวกแอนเนลิดานะคะหรือพวกไส้เดือนดินพวกนี้ก็จะมีโครงสร้างที่ใช้ในการขับถ่ายเรียกว่าเมตาเนฟฟีเดียมนะคะอยู่ตรงนี้นะคะเมตาเนฟฟีเดียมนะคะซึ่งจะพบว่ามีปล้องละ1คู่เดี๋ยวเรามาดูว่าเมตาเนฟฟีเดียมนั้นจะประกอบไปด้วยนะคะอะไรบ้าง เมตาเนฟฟิเดียมจะมี3ส่วนนะคะส่วนที่1ตรงนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นเนโฟสโตมนะคะเนโฟสโตมมีลักษณะคล้ายกับปากแตนะคะซึ่งภายในก็จะมีซีเลียนะคะคอยพัดของเสียพวกแอมโมเนียแล้วก็ยูเรียนะคะที่อยู่ในช่องว่างของลำตัวเข้าไปข้างในนะคะจากนั้นก็จะมาสู่ส่วนที่2ที่เราเรียกว่า nephridial tubule นะคะเป็นท่อนะคะซึ่งท่อตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่าเขาก็จะมีส่วนของเส้นเลือดฝอยนะคะมาล้อมรอบเพราะฉะนั้นนะคะบริเวณนี้ก็จะมีเป็นส่วนที่สามารถที่จะดูดซึมนะคะพวกน้ำและแร่ธาตุกลับคืนเข้าสู่นะคะเส้นเลือดได้นะคะแล้วก็จะมีส่วนที่เป็น เหมือนอะไรคะเป็นที่พักนะคะของเหลวเป็นกระเปาะออกพองออกตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะของ เนฟฟิเดียมเมตาเนฟฟิเดียมของไส้เดือนเนี่ยก็จะคล้ายๆกับการทำงานของหน่วยไตของคนนะคะเดี๋ยวคล้ายยังไงเดี๋ยวไปดูนะคะและส่วนที่3อยู่ตรงนี้นะคะเราเรียกว่า nephridiopore ก็คือเป็นช่องทางที่อะไรคะจะมีการขับนะคะ แอมโมเนียหรือว่ายูเรียออกทางด้านนี้นะคะที่ผิวของลำตัว ต่อมามาดูการขับถ่ายของพวกอาร์โทโพดานะคะอย่างเช่นในพวกแมลงนะคะซึ่งนะคะเขาจะใช้โครงสร้างที่เรียกว่าท่อมันพิเกียนนะคะหรือมันพิเกียนทูบูนะคะท่อมันพิเกียนเป็นยังไงนะคะซึ่งท่อนี้นะก็จะประกอบไปด้วยท่อเล็กๆแบบนี้นี่นะคะท่อเล็กๆลักษณะคล้ายถุงยื่นออกมาจากทางเดินอาหารนะคะบริเวณรอยต่อระหว่างทางเดินอาหารส่วนกลางกับนะส่วนกลางกับส่วนท้ายนะคะตรงนี้ซึ่ง พวกสารอาหารนะคะน้ำและสารต่างๆเนี่ยจะถูกเข้าลำเลียงไปในท่อมันพิเกียนนะคะสารที่สามารถที่จะ ลำเลียงเข้าสู่เส้นเลือดได้ระบบหมุนเวียนเลือดของเขาได้ก็เข้าไปส่วนของเสียที่มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบนั้นก็จะถูกนะคะขับออกในรูปของกรดยูริกนะคะแล้วก็ขับออกมาพร้อมกับ พวกกากอาหารทางทวารหนักนะคะ แมลงนะคะจะขับถ่ายออกมาในรูปของกรดยูริกนะซึ่งเป็นสารกึ่งแข็งที่ไม่ละลายน้ำนะคะ ข้อดีของการที่เขาเปลี่ยนไนโตรเจนเป็นกรดยูริกก็คือมันช่วยประหยัดน้ำในร่างกายนักเรียนเห็นแมลงทานน้ำไหมไม่ค่อยเห็น ทีนี้เรามาดูการขับถ่ายของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังกันบ้างนะคะโครงสร้างที่ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะใช้ในการขับถ่ายก็คือไตหรือคิดนีย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขับถ่ายของสัตว์น้ำพวกปลานี่นะคะไตของปลาก็จะอยู่บริเวณนี้นะเหนือกระเพาะปัสสาวะ นี่ก็คือลักษณะของไตปลานะคะซึ่งปลาก็จะมีการขับถ่ายของเสียในรูปของแอมโมเนียใช่ไหมคะเพราะเขาอยู่ในน้ำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะมันก็จะลดความเป็นพิษของแอมโมเนียได้ดี พวกสัตว์เลื้อยคลานนะคะ อย่างเช่นพวกจระเข้นี่เห็นไหมคะ ก็จะมีส่วนที่เป็นไตอยู่ตรงนี้นะคะ ไตของเขาคิดนี่นะคะ ซึ่งสัตว์เลื้อยคลานพวกนี้ก็จะกำจัดของเสียในรูปของกรดยูริกนะคะ ถ้าเป็นสัตว์ปีกนะสัตว์ปีกบ้าง อย่างเช่นนกหรือไก่พวกนี้ก็จะมีการกำจัดของเสียในรูปของกรดยูริกเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นี่คือส่วนของไต นะคะของสัตว์ปีกนะซึ่งในน้ำปัสสาวะของสัตว์ปีกอย่างเช่นนกเนี่ยก็จะมีกรดยูริกสูงกว่าในเลือดถึง 3,000 เท่าเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นโครงสร้างนะของสิ่งมีชีวิตที่ใช้ในการขับถ่ายนะคะก็จะมีการใช้โครงสร้างที่แตกต่างกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวใช่ไหมคะแล้วก็สิ่งมีชีวิตที่มีโครงสร้างไม่ซับซ้อนนะจนมาถึงสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะก็จะมีโครงสร้างที่แตกต่างกันแล้วก็เหมือนกันบ้างนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะโครงสร้างนะคะในการขับถ่ายของมนุษย์เราบ้างนะคะว่าจะมีโครงสร้างนะคะเป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมสรุปความรู้ลงในแบบบันทึกนะคะแล้วเรามาพบกันในเนื้อหาต่อไปนะคะในเรื่องของโครงสร้างในการขับถ่ายของคนวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ